เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มากลับมาพบกับบิลลี่อีกแล้วนะครับ วันนี้มาในมาดอ่าเด็กแว้นหน่อยนะครับ วันนี้ก็เออมาในรูปลักษณ์ของซูเปอร์แมน แว่นพี่ใหญ่มากเลยอะพี่บอกว่ามันปลื้มปริ่มมาก พี่ชอบคำนี้มาก ให้จดจำคำว่าปลื้มปริ่มนะครับ เพราะว่าบิลลี่ชอบมากเลยกับคำนี้ที่ไงวันนี้ก็เป็น part แรกของคลิปที่จะทำทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็คลิปของวันนี้ก็คืออยากจะเสนอภาษาใต้วันละคำนะครับ ก็วันนี้เป็น part แรกนะครับ อยากให้ทุกคนติดตามต่อๆไปนะครับ กับช่วงภาษาใต้วันละคำกับบิลลี่บลิงนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากจะเรียกนะครับ แต่ก็บิลลี่ก็อยากจะเสนอให้ทุกคนได้ฟังนะครับ วันนี้ก็มาเสนอคำว่า อ้อร้อ อ้อร้อ ออ่าง ไม้โท ออ่าง รอเรือ ไม้โท ออ่าง อ้อร้อ อ้อร้อในภาษาปกติก็แปลว่าความหมายนะครับ ก็แปลว่าเป็นถ้าเทียบกับผู้หญิงใช่ปะก็แปลว่าผู้หญิงคนนี้แบบน่ารักบุคลิกภาพแบบอ่าร่าเริงแจ่มใสสดใสตลอดเวลา แบบเชิงเฮฮาปาร์ตี้ตลอดเวลาสร้างสีสันให้กับวงการได้ตลอดเวลา แล้วก็ชอบพูดชอบเป็นอ่าโจ๊กในกลุ่มหรือว่าแต่งตัวเปรี้ยวเยี่ยวราดอะไรประมาณนี้นะครับ คนใต้ก็ชอบพูดว่าผู้หญิงจำพวกนี้จะเป็นพวกอ้อร้อ ต่อไปนี้ครับก็มาพูดเป็นภาษาใต้นะครับ <coughs> อรอ อรอ ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงหนึ่งคนเดินมา เราก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้อรอจัง ผู้หญิงคนนี้อรอจัง ก็แปลว่าผู้หญิงคนนี้น่ารัก เออ อะไรประมาณนี้ จำไว้นะครับคำว่าอรอแปลว่า น่ารัก <laughs> แปลแล้วนะครับ วันนี้ก็พบกับ Billy Blink ในช่วงภาษาใต้วันละคำเจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็คือคลิปถัดไปใน part สองนะครับ ว่าเราจะมาเสนออะไรดี วันนี้บิลลี่ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รู้สึกปลื้มปริ่มมาก บอกเลย ปลื้มปริ่มจริงๆ บ๊ายบายครับ